เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย อิทานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรรษา ปัจจุบันสมัยมิถุนายนมาสสุรทินที่เก้าครุวาระพระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ ว่าด้วยอานิสงส์เกิดเป็นมนุษย์ จิตโฉ มนุสสะปฏิลาโภ จิตฉังมัจจานะชีวิตันตี ความเป็นอยู่ของสัตว์เป็นการยากสัตว์ในโลกนี้หมายถึงสิ่งที่มีชีวิตเคลื่อนไหวได้ทุกจำพวกสัตว์ทุกจำพวกไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์จำพวกอื่นตั้งแต่เกิดลืมตาขึ้นมาดูโลกก็ต้องผจญภัยกับอันตรายของชีวิต ทั้งมีอันตรายภายในได้แก่ ความแก่ความเจ็บความตายและทั้งอันตรายภายนอกเช่น ความร้อนความหนาวเป็นต้น ฉะนั้นการที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้ในโลกอันมากไปด้วยอันตรายนี้จึงนับว่าเป็นการยากลำบากยิ่งนัก ลาภอันยิ่งใหญ่วิเศษคือความได้เกิดเป็นมนุษย์มีชีวิตดำรงอยู่ชั่วอายุไข เป็นกรรมอันดีโชคงามยามดีจัดเป็นมงคลอันอุกฤษ บัณฑิตปรารถนาความเป็นมนุษย์และไม่ตายถึงเป็นอินทร์พรหมเทวดา ย่อมไปจากมนุษย์ พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสาวกเทพบุตรเทพธิดา มารพรหมยมยักษ์ไม่มีเลยท่านจึงจัดว่าเกิดเป็นมนุษย์ได้ลาภอย่างดีสมตามอนุสาสนีเบื้องต้นว่า กิจโฉ มนุสสปฏิลาโภ เป็นอาทิ แปลว่าความเกิดขึ้นเป็นมนุษย์เป็นได้ยากมีชีวิตอยู่ยากอธิบายว่ามนุษย์แปลว่าใจสูง ออกจากศัพท์ว่า มนะ อุสา ผู้มีใจอันสูงไม่เหมือนสัตว์เดรัจฉานมีจิตใจต่ำไม่รู้คุณบิดามารดา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่รู้คุณค่าของความเป็นมนุษย์นี้เป็นลักษณะของเดรัจฉานส่วนใหญ่ของมนุษย์ตรงกันข้ามคือ รู้บาปบุญคุณโทษแสวงหาคุณงามความดีทั้งชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูงให้มีในใจเรียกว่ามนุษย์ใจสูง ลักษณะของมนุษย์มีดังนี้ หนึ่ง มนุษย์สเปโต รูปร่างเป็นมนุษย์แต่อาการกายวาจาคล้ายๆกับเปรต หูหนาตาเล่อ ร่างกายวิกลวิการ สอง มนุษย์สติรัชฉาโน รูปร่างเป็นมนุษย์ความประพฤติและจรรยาเหมือนดิรัจฉาน สาม มนุษย์สเนรยโก รูปร่างเป็นมนุษย์แต่หาสุขไม่ได้โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน หรือถูกจองจำพันธนาการไม่มีอิสระในตัว สี่ มนุษย์สภูโต ร่างกายเป็นมนุษย์จิตใจก็เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาเนื่องด้วยจิตใจสมบูรณ์ด้วยเทวธรรมที่แสดงมานี้เป็นลักษณะของมนุษย์ ท่านกล่าวไว้ว่าจะมาเกิดมาเป็นมนุษย์อย่างว่านี้ยากยิ่งเป็นมนุษย์สภูโตแล้วเป็นการยากยิ่งใหญ่ เหตุที่ยากนั้นดังนี้ ภูมิที่สัตว์จะไปเกิดมีสี่คือ หนึ่ง ไปเกิดเป็นสัตว์นรก สอง ไปเกิดเป็นเปรต สาม ไปเกิดเป็นอสุรกาย สี่ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทางที่สัตว์จะไปเกิดมีมากถึงเพียงนี้ อันจะมาเกิดเป็นมนุษย์แสนยาก ท่านอุปมาอุปไมยไว้ว่า เหมือนเต่าตาบอดลอยอยู่กลางมหาสมุทร ไม่อาจผุดศีรษะให้ตรงช่องป่องแอกน้อยได้ ผุดขึ้นตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสนหน ก็ไม่ตรงช่องแอกน้อยฉันใด จึงว่าเกิดเป็นมนุษย์ยากอีกในหนึ่งผู้ที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์อาศัยมนุษยธรรมคือศีลห้ามีปาณาติบาตเป็นต้นเป็นมนุษยธรรมเราทั้งหลายชรอยได้บำเพ็ญมนุษยธรรม จึงได้เกิดเป็นมนุษย์ จิตฉังมัจจานะชีวิตตังเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะหาชีวิตอยู่ก็ยากชีวิตแปลว่าความเป็นอยู่ มีลมปราณหายใจออกหายใจเข้าเรียกว่าชีวิตความเป็นอยู่เป็นมายากเนื่องด้วยสิ่งแวดล้อมคือเครื่องบริโภคอุปโภคเป็นปัจจัยทนุบำรุงชีวิตจึงดำรงอยู่ได้ทั้งอวัยวะหู ตาจมูกลิ้นกายใจ เป็นโรคแต่ละชนิดดังภาษิตว่า จักขุโรโค โรคในตาโสตโรโค โรคในหูคานะโรโค โรคในจมูก ชิวหาโรโค โรคในลิ้น วาตสมุฏฐานาโรคลมกำเริบ ปิตตะสมุฏฐานาโรคเกิดแต่ดีกำเริบรวมความว่าร่างกายชีวิตทั้งมวลเป็นตัวโรคเท่ากับอสรพิษคอยต่อยคอยลิ้มคอยเลีย ขุดกินเลือดกินเนื้ออวัยวะร่างกายอยู่ทุกวิธี ไม่มีเว้น ดังนั้นท่านจึงกล่าวว่าความตายของสัตว์ไม่มีประมาณ เด็กเล็กหนุ่มสาวปานกลางแก่ชราตายไม่เหลือ มั่งมีสีสุขบ้านเรือน ทรัพย์สมบัติเหลือใช้เหลืออยู่ ผู้เช่นนี้ก็ตาย มียศถาบรรดาศักดิ์ถึงบรมจักรพรรดิก็ตาย ยากจนข้นแค้น ถือกระเบื้องขอทาน ถือกระบาลขอข้าว อาศัยใต้ยุงใต้ขุนเขาอยู่หลับนอน พวกเหล่านี้ก็ตาย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เราทั้งหลายหลบลี้หนีความตายมานั่งอยู่ ณสถานที่นี้เป็นมาได้ด้วยยาก ต่อสู้ทำสงครามกับความตาย ไม่ได้ว่างเว้นแต่วินาทีเดียว พึงเห็นตัวอย่าง การยืน เดิน นั่ง นอน รับประทานอาหาร สูบบุหรี่กินหมาก แต่ล้วนเป็นอุบายกันตายทั้งนั้น รวมความว่าวิธีการต่างๆกันตายทั้งนั้น เมื่อเรารอดมาถึงป่านนี้อย่าประมาท รีบเร่งบำเพ็ญทาน ศีลและภาวนาให้เป็นสะพานไต่เข้าสู่นิพพาน สุดท้ายนี้ ความเป็นมนุษย์เป็นการยาก การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น จะต้องอาศัยกุศลธรรม คือกรรมขาวอันเป็นกรรมฝ่ายดี ที่มีกำลังมากกว่ากำลังของฝ่ายอกุศลกรรม เป็นเหตุปัจจัย จึงจะนำมาให้เกิดคือ ถือปฏิสนธิเกิดเป็นมนุษย์ได้ ฉะนั้นการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งนั้น นับว่ายากยิ่งนัก เราท่านทั้งหลายโชคดีแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และโชคดีอีกชั้นหนึ่ง เมื่อได้พบพระพุทธศาสนา จึงต้องพยายามทำความดีไว้ให้มาก ให้ได้ผลคุ้มค่ากับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนา ขอให้เจริญ